นี่หวัดดีหวัดดีฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกรอบด้วยนะฮะ และตอนนี้อยู่กับคุณแก๊ปเช่นเคยนะฮะ หลังจาก ประสบภัยคุกคามที่เอ่อสกายบ็อกมานะฮะ
อยาก
เราก็มาอยู่ใน map Flatland Survival นะฮะ
ช่วย
ในกล่องก็จะมีต้นมงต้นไม้นะฮะ ตามต้นอ่ะแก๊ปตัดไม้สร้างบ้านตามนี้แก๊ป เพิ่งเห็นป้ายแล้วเนี่ยว่ามันเขาบอกให้สร้างบ้านของคุณตรงนี้
ตรงตรงตรงแก่เนี่ยเหรอ
เออตรงเนี้ย แหลกมากเลย วันนี้ไม่รู้เป็นไร
ตัดไม้
โอ้ ขอร้องอะอย่าแหลกเอ้ย อืมล้างผ่านต้นไม้อีก เดี๋ยวขุดแรกอะ พูดจริงๆนะเนี่ยวันนี้แหลกมากเลย
แบบ
เสียงอะไรถ้าไม่ได้ยินอะ นี่ไงเพจเจอแล้วแก๊ป
เอ๊ะและเปิดไหน
นี่ไงมาดูดิ
โอเคนะ เราเอาเลยแล้วกันมาแล้ว
โอเค โอเค
โอเคโอเค ด้านเดียวอะ
แหลกมากเลยตอนนี้
แอบมากเลยมัน เพชรเพชรเพชรมาแล้วยายเพชร
เออ ใครใช้ให้เอา
เออไอ เอา
ที่ขุด
ขุด
ไอ้นี่ไปขุด
ไปขุด
ขุดหินไปด้วยดิ
สิ ขุดแล้วเนี่ย
ไปขุดทองมา
ขุด
เดี๋ยวกูจะขุดทองมึงแก
ไป นะ
เพราะยาจ้ายา เดี๋ยวขุดมาตีกูอีก
มองไม่เห็น
เอาต้นไม้ออกก่อน
เฮ้ย อ่ะเอาทอสไป
เอ้ยท็อตลอยเมื่อกี้แหลกจนเห็นท็อตลอย
ไป
นี่ฮะ ต้นไม้ปลูกให้เองไม่ต้องห่วง
เดี๋ยว
เออทำไมวันนั้นเมื่อวานอะแก๊ปเล่นอะทำไมต้นไม้แก๊ปมัน ไม่ร่วงมาให้เองวะ
อะไรไม่รู้
ต้องตัดตรงกลางต้นเปล่า ตัดให้หมดฮะ เออว่ะ แล้วไม่ไม่ แบบ ไม่ปิด ถ้าถ้าไม่เปิดซอมบี้แล้ว เราจะ
แล้ว
อยู่ได้ไหมเนี่ย
ได้
ขอปิดก่อนเถอะฮะ
นะ
รำคาญไอ้สลามมัน
มาแล้วครับ เอาละตอนนี้เรากำลังขุดหินกันอยู่
แล้วทำไมมันแหลกขนาดนี้วะเนี่ย
แหละไหน เฮ้ยจะได้สโตน
เฮ้ย นี่เตาเผาแก๊สทำเหรอ
เหรอเออก็ค้าเองอ่ะ
อ๋อ โอเค โอเค ขอยืมถ่านก่อน ไปตักลาวาเก็บไว้ ไม่รู้ว่าตอนนี้แหลกมากเลย
แบบเลย
frame rate ตกอ่ะ เหลือหนึ่งเหลือสองอ่ะ
ว่า
โอ้โห ขอร้องอ่ะ มึงจะตกทำไมเนี่ย
ไปเนี่ย
Flatland ที่เขาเคยเล่นน่ะมันจะมีแร่มาไว้ในกล่องเลยอะ
แต่ มี ไว้กล่องเนี่ย
ทำไมเสียงแก๊ปมันสะท้อนยังวะ
เออช่างมันเถอะ
ไม่ใช่เสียงมึงเสียงกูเนี่ยสะท้อน โอ้ แสงสว่าง กูจะเลิกอัดแล้วนะ แม่งแหละ เออ แหลกสุดยอดเลยโอ้โทษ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 
โอ้ย
ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนเนี้ยแหลกมาก
แอบ
โอเคงะฮะโอเคงะฮะงะฮะงะงะทำไมวะกูพูดรอนอหนูได้ไม่ได้พูดเป็นอย่างงองู โอเคนะฮะแล้วก็งั้นก็เจอกัน part หน้านะฮะ บานแจ้